เฟิร์นเป็นคนอินกับคริสต์มาสอะไรมากไหม
เชิญ
จริงๆก็ชอบนะคะมันแบบเวลาเป็นเทศกาลว่าจะเทศกาลไหนเวลาเฟิร์นเห็นไฟเยอะๆมันจะรู้สึกคึกคักเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันเวลามีไฟเยอะๆมีการจัดนู่นจัดนี่ก็รู้สึกว่าเออคึกคืนดีเนอะอะไรอย่างงี้
ค่ะอย่างนี้ต้องเชิญชวนค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมานะคะแต่งตัวมาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าไฟเขาเยอะมากค่ะรับรองว่าได้รูปสวยๆแน่นอนค่
เป็นใบเฟิร์น เด็กอะ
ค่ะก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอะไรใดๆ
ะ
ตรุษจีนค่ะ
ก็ยาวๆไปเลยค่ะจนถึงคริสต์มาสค่ะ
เกิดวันคริสต์มาสแล้วถามเรื่องวันเกิด
วันเกิด
เข้า วันเกิดแม่หมู
วันเกิดแม่หมู
อ๋อวันเกิดแม่ใช่
วันเกิดแม่หมู
ว่าที่สะใภ้หนึ่ง
เออ
แซวไม่หยุด
ก็ส่งเค้กไปอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าไป
หลายคนแซว
Happy Birthday แม่แทบทุกปีอยู่แล้วค่ะ
แล้ว
มีของขวัญอย่างอื่นไหมนอกจากขนมเค้ก
ไม่มีแล้วค่ะ
แต่คนเชียร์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 ค่ะ
ใช
เราว่าไงบ้างคะคนเชียร์
่ ก็เป็นลูกสาวแม่ค่ะแม่รักมาก
เอ้าแล้วลูกของแม่ไม่รักเหรอคะ
เรา
อุ๊ยต้องไปถามเขาค่ะถ้างั้น <chuckles>
ไม่ถามเฟิร์นไงว่าเฟิร์นรักหรือเปล่า
ไม่พอไปอย่างนี้พอไปอย่างนี้หลายคนก็เลยตอกย้ำว่าสนิทสนิทกันเข้าไปอีก
จริง
ก็สนิทค่ะสนิทสนิทอยู่แล้ว
เออ
จะปีใหม่แล้วมันไม่ก้าวข้ามคำว่าเพื่อนเหรอคะ
อืมมันก็สนิทแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ
หรือมันจะลื่นล้มคำว่าเพื่อนไปเลย
<chuckles> ก็ไม่หรอกค่ะมันเป็นแบบเราก็เป็นอย่างงี้กันมานานแล้วอะ4ปี5ปีแล้วมั้งคะ
แต่คือเหมือนว่ากิจกรรมในครอบครัวหรืองานในครอบครัวเขาเราก็ไปตลอดนะคะ
เราเป็น
เฟิร์นตลอดเลยอะไรเงี้ย
หลายคนจะแซวว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้
วันเกิดแม่อย่างเดียวค่ะ <chuckles> แต่เหมาทุกปีค่ะวันเกิดแม่
แล้วแม่หมูว่าไงบ้างคะแบบเออลูกอะไรเงี้ย
แม่ไม่ได้ว่าอะไรแม่บอกว่าเค้กไม่ค่อยเหมือนแม่นะเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แม่ไม่มีเอ่ยปากมาหรอแบบอยากได้ลูกเป็นลูกสะใภ้
ไม่แล้วค่ะไม่ได้พูดนานแล้ว
แต่กับแม่หมูเป็นแนวโบ๊ะบะไหมเอาจริงๆค่ะแบบโบ๊ะบะ
โบ๊ะบ๊ะค่ะหนูกับยายก็ชอบกวนประสาทแม่แหย่แม่อะไรอย่างงี้
เพราะหลายคนจึงบอกว่าภาพลักษณ์แม่จะดูดุ
แม่
กับพวกหนูไม่เคยดุเลยค่ะใจดีมาก
แสดงว่าเขาเข้าข้างเรามากกว่าเข้าข้างลูกชายเขา
เป็นไปได้นะคะ
เออ
ค่ะเฟิร์นเคยทำคอนเทนต์แบบคนเชียร์เฟิร์นกับนายกี่เปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์ลองทำดู เป็นประการข่าว
หมายถึงว่าใน
ควรจะ
story ใช่ไหม
ใช่ใช่เออลองทำดูอ่ะ
หาทำ
อย่ากดดันตัวเองเกินไป
อย่าหาทำ
แต่เวลาคนมาเชียร์มากๆเนี่ยตลอดทั้งปีเขาก็เชียร์มาตลอดไม่มีแผ่วเลย
โอ้
มันรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้มันกดดันเรามาเฟิร์นหรือว่ามัน
พวกหนูชินแล้วนะคะหมายถึงว่ามันก็นานมากมีช่วงที่เชียร์จัดๆตอนหลังๆก็ไม่ค่อยแล้วอะไรเงี้ยอุ๊ยก็เข้าใจค่ะ
เพราะว่าเฟิร์นเคยให้สัมภาษณ์
เราไม่มีป้าจี้ไปกับเขาบ้างเหรอคะเวลาแบบ
มาจี
เผลอๆอย่างเงี้ย
ป้าจี้แบบผีผลัก
เคิร์มเหรอเคิร์มเหรอ
ผีผลักเคิ
เผลอๆอย่างเงี้ยเออเผลอ
มอะไรอย่างเงี้ย
พวกหนูขำกันตลอดมากกว่าก็บางทีก็ยังส่งให้ดูเลยว่าเนี่ยมีเขาแซวแบบนี้ด้วยนะเขาบางทีแซวให้ผีผลักด้วยนะอะไรก็มีส่งให้กันดูเหมือนกันค่ะ
คือหลายคนก็รู้ว่าเออจะผีผลักใส่กันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นมานานแล้วค่ะหลายคอมเมนต์มากที่มีทั้งตลกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเห็นมาตลอดอะ
แล้วงั้นมันลุ้นไม่ขึ้นเหรอหรือยังไง
มันก็เป็นความสนิทกันแบบนี้มานานมากแล้วจริงๆค่ะหนูก็รู้สึกเหมือนหนูตอบเรื่องนี้มานานแล้ว
เพราะเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าบ้านเราเสร็จแล้วคนก็มาถามอีกเพราะเราเคยลั่นคำสัญญาไว้
ก็ดีค่ะเพราะงั้นหนูก็คงไม่มีเรื่องคุยเหมือนกันค่ะ
จริงปะเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือพอมีแบบเหมือนแบบคนจับจิ้นกับนายมันทำให้แบบหนุ่มๆเข้ามาหาเราน้อยลงก็
อืมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่
ทำไมดูเศร้าขนาดนั้น
<chuckles> ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยมี
เราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอกต้องบอกว่ามีบ้าง
อ๋อ มีบ้างก็คือโกหกค่ะไม่ค่อยมีจริงๆค่ะ
จริง
แต่ว่าแบบชื่นชมไปแบบว่าต่างประเทศก็มีแบบดาราต่างประเทศชื่นชอบอะไรเงี้ย
อันนั้นน่าจะเป็นเราคิดไปเองนะคะเขาอาจจะเป็นคนแบบมารยาทดีกับเราอะไรอย่างงี้เฉยๆ
เฟิร์นคิดว่าเกี่ยวไหมว่าการที่แบบเอ้ยเรามีข่าวกับนายหรือแบบมีคนจับจิ้นอะไรเงี้ยทำให้แบบหลายคนคิดว่าเอ้ยคบกันจริงหรือเปล่าเลยไม่กล้าจีบอะไรเงี้ย
ไม่เฟิร์นว่าไม่น่าเกี่ยวแต่เฟิร์นอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะมาตลอดด้วยมั้งคะแล้วก็สังคมก็จะเป็นแค่สังคมกองถ่ายแล้วก็กับผู้จัดการกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้เจอใครใหม่ๆเพื่อนก็เป็นแบบเพื่อนทั้งแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในส่วนหนึ่งเขาคิดว่าเราอาจจะมีแล้วเขาเลยไม่กล้าเข้ามาจีบ
เออ
หรือเราอาจจะดูแบบห้าวๆหรือดูนิสัยไม่ดีอะไรอย่างงี้มั้งคะเขาเลยไม่เข้ามาจีบ
แต่ถ้าดูนิสัยไม่ดีขนาด
แต่เราสวยนะลูกนะ
ใช่ไหมคะ
เราสวยเออสวยขึ้นนะเออ
เอาจริงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเฟิร์นโสด
จริงเหรอ
เออจริง
ประกาศอีกครั้งหนึ่งอะประกาศอีกครั้งหนึ่ง
เออจริงหรือเปล่า
อายเขาอะ
งานขาย hard sell ต้องมา
ประกาศมา 4 ปีแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเข้ามา
แต่ดูสายตาแต่สายตาผู้จัดการเลิกลักนะ
บอกว่าจีบได้จริง เออ
เขาเรียก
อ๋อ
เขาเรียกมาถ่ายรูปอ่ะ
คือแบบ
เมื่อกี้ก็ไม่ต้องบอกเยอะ
อ่า
อ๋อโอเค
คือไม่ได้ซุกใครไว้ใช่ไหม
ก็ ไม่เคยเลยค่ะ
เอาเหรอ
เอาเราไม่เชื่อ
ถ้ามีอวดแล้วค่ะ
เอาอ๋อ
เขาจะโอเคโอเค
เขาจะ